ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ ป่านนี้หมอกยังไม่ไป หัวหน้าแก๊งว่าไง
สวัสดีครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องมีมันนี่ยัดใส่มือเลยนะครับ
เออ
อย่าลืมกดแลก กดซับสไครบ์ กดตังมาด้วยนะครับ โอนเข้าบัญชีได้ เพื่อเป็นค่าสปอนเซอร์น้ำแข็งให้เด็กๆ
พี่เหี่ยวอยู่แก๊งอะไรนะ ไม่ใช่ปัญหา
มันบ่ใช่ปัญหาครับ เรื่องงานครับ
มันไม่ใช่ปัญหานะ FC นะ เก็บเต็นท์นะ พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอารถเป็นหยังล่ะนะ
เอามาซ่อม
เอามาซ่อม
ครับ ให้ไอ้เหี่ยวซ่อม
แน่ใจว่าให้เหี่ยวซ่อม
ฝากไอ้เหี่ยวไปซ่อม
โอ้ แล้วไปนะ นี่นะ ตอนนี้ก็เก็บเต็นท์นะคะ FC เก็บบ้าน เก็บของนะคะ โอ้ย เป็นไงไทยอุดร จะซื้ออีกไหมของเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย รถกี่คันถึงจะหมด ฮะ รถกี่คัน
กี่คันก็หมด กี่คันก็เอา
กี่คันก็เอา กี่คันก็หมดนะ FC เนาะ ป๊าด นู่น ไอ้ของที่เรายังไม่ได้ไปก็มีบางส่วนนะ ยัดไว้ในครัว เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู FC ตรงนี้รื้อเต็นท์ออก เอาผ้าใบออกก่อนดิพี่เหี่ยวเอ้ย
เดี๋ยวครับ เอานี่ลงก่อน
อ๋อ โอเค นี่ เอาเต็นท์นะคะ FC
เอาไปเด้อ
รื้อเต็นท์เด้อ
ไหน ไหน ไหน
รื้อเต็นท์ออก รื้อเต็นท์ออก เก็บเต็นท์
เดี๋ยว
เออ เดี๋ยวเหรอ
ผู้มันเยี่ยมเหรียญเนาะ
แผนกเก็บเต็นท์เสร็จแล้วก็ไปรื้อ ไปตั้ง ไปสร้างกันไว้ที่นู่นอีกนะ พี่ เชือกยังไม่ได้ออกเลยนู่น
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวค่อยแกะครับ
เดี๋ยวจะว่ามันติดอะไร มันติดอะไร ไอ้ต้นไม้ออกพี่เขาหน่อย
เออ เนี่ย โอ้ย สบายดีเด้อ
มีหมดแล้ว
ตัวอะไรอะพี่เหี่ยว
เยี่ยวขาวเนาะบอก เยี่ยวขาวเนาะบอก
เออ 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 นะ
รวมนี่
อะไรปากพี่เหี่ยว
ตายมันเป็นตะคริวแล้ว อันนี้
รองเท้าก็บ่ใส่เด้อ
หัวหน้า นี่
แล้ว
ออกเลยป่ะ
<laughs>
โอ้ย จะเอาน้ำลายแกะตั้งนานก็ออกตั้งนาน
น้ำลายแกะ เอาดูเขา FC ดูเขารื้อเต็นท์กันเด้อ เดี๋ยวต้นไม้ออกก่อน ใจเย็นๆ เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นๆ ทุกต้นต้องรอดนะ FC พี่เหี่ยวบอกทุกต้นต้องรอด
โอ้ย กล้วยสามหน่วยก็เพิ่งไปกินเนาะ
กล้วยสามหน่วยก็บ่กิน ผู้ใดบ่แฝนไว้ไม่รู้
กล้วยน้ำว้
เออ วางมันเลย เอาแกะเชือกก่อนพี่เหี่ยว เดี๋ยวมันจะติด
ผมกินแล้ว ผมบ่แม่นลิง ยังกินกล้วย
ยกเลย เดี๋ยวมันยกเลย
เดี๋ยวซื้ออันนี้
ผมไม่ต้องแกะ เราสามหลอก
โอ้ย
มันแกะไม่ได้นะน้อง
กล้องลง
โอ้
ผู้ใดมัดล่ะ พี่เหี่ยวมัด มัดเอง แกะไม่ได้ เอา
ใครมัดนี่มดนี่หว่า มดมัด
มันจะมีใครในบ้านเนี่ย มันมีอยู่คนเดียวนะลุงเนาะ มาถามอยู่ได้ในบ้านเนี่ย มันจะมีใครเอ้ย เจ้าก็มัดอยู่ของเจ้าคนเดียว ฮะ ขำขำ มันมีใครดูแลบ้านเนี่ย มีเจ้าอยู่คนเดียว นี่มาถามค่อยอีกว่าใครมัด
มาเอามื้อนี้บ่
ฮะ
รถมาใส่มื้อนี้เหรอ
พรุ่งนี้ แต่เราต้องเก็บไว้ก่อน ถ้าเราไม่เก็บไว้ก่อน มันจะเสียเวลารถไงลุง
ครับ ครับ ครับ
แล้วพรุ่งนี้ลุงก็ต้องมากันอีก
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ตุ้มตุ้มไปพุ่นเนี่ย
เอาตุ้มมานี่หน่อย วางเลยวางเลย
เออ วางเรื่องถือนี่เนาะ
ถูกแล้วครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาให้ โอ้ยถึงนี้ไม่ได้นะ
ข้าวนุ่มเลยเนี่ย
ครับครับ
ข้าวเลย
ไหนไหนไหน
โอ้โห ข้าวนุ่มผม
ข้าวเสา
ข้าวเชือก
ข้าวเสา ข้าวเสา
นี่ นี่มันโรคนี้มันฆ่านี่ นี่ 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 เออ ตัวนานี่ เนี่ย นี่ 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 เออ ตัวมันเก่งนี่
โอ้ย ข้าวเชือก เดี๋ยวเขาแก้ก่อนยก
เสร็จแล้วนะคะ FC เนาะ วันนี้ก็เก็บของกันแบบ โอ้ย เมื่อคืนก็ดึกนะคะ วันนี้ก็ดึกนะคะ โอ้ย วันๆ เนี่ย ข้าวไม่มีเวลากินเลย FC เอ้ย เหนื่อยครั้งนี้ค่ะ เหนื่อยแค่ครั้งเดียวนะคะ FC เหนื่อยแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วเราก็ไปเหนื่อยตรงนู้นอีกนะคะ เฮ้ย อ่ะ ขอบคุณนะคะ FC ทุกคนเนาะ <laughs> เถียงกันอยู่ในเต็นท์
มันโทรมาจะตายห่าหรือไง
มีเวียกเฮ็ด มีเวียกเฮ็ด
มีงานครับ มีงาน
โอ้ แม่งคนโคตรควัน อ๋อ นี่ นี่
<laughs> เถียงกันอยู่ในเต็นท์ <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่กันฝั่งนู้นเป็นยังไงเนาะ เอ้ย นะคะ
ระวังหลอดไฟตัดคอนะ
กี่เดือนนะ FC อยู่บ้านหลังนี้ 8 เดือนได้ไหม ไม่ถึง 8 เดือนเนาะ นะคะ 6 เดือน 6 เดือน 6 เดือนกว่าๆ เอ้ย 8 เดือน เดี๋ยวจำไม่ได้แล้ว FC อัลไซเมอร์กินละ เออ นะ อ่ะ นะคะ จบแล้วค่ะ
หลายหลายแป้กิโลได้ไง
ปะนะคะ
คือได้หลายคอย
วันนี้จบคลิปก็ไม่เสร็จกันละค่ะเต็นท์นะคะ FC เนาะ
ภาษาบุรีคือได้หลายแล้วไปยิงหลัง
นะคะ
ที่
นี่เราก็จะให้เห็นนะคะ ทุก ว่าวันๆพี่นัททำอะไรบ้างนะคะ FC วันๆหนูก็เนี่ยค่ะทั้งเก็บของในบ้าน
อันนี้เราจะพับไก่แล้วนะ
ทั้งเก็บของนอกบ้าน
แก้เลย
ทั้งเคลียร์ของกองรวมกันเอาไว้ เวลารถมานะคะ FC ก็ได้ยกขึ้นนะคะง่าย
อ้าวปูบาทนี่พอกับยะ
แล้วก็สะดวกนะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกในการ ยกของขึ้นรถทีเดียวเลย
เดี๋ยว ค่อยได้แล้วไม่ได้
นะมันไม่ต้องมานู่นนี่นั่นอะไรมากมาย
ก็จะถูกกว่าวันนี้ขายเราจะดอง
วันนี้นะ FC เนาะ
เมาแล้วกินเลยอยู่แล้วมี
ตอนนี้ประมาณ กี่โมงแล้วล่ะ สายแล้วนะ แต่เมฆหมอกก็ยังอยู่เลยนะ ถือว่าเป็นฤกษ์ดีและฤกษ์เย็นนะคะ FC ที่ ให้เรารื้อของกันโดยแบบไม่ร้อน นะ โดยไม่ร้อนนะคะ โดยแบบไม่ร้อน โดยบรรยากาศ ที่ดีมากเนาะ การทำงานมันก็ได้ลื่นไหล ในวันนี้ โอเค ซิกเรต คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อนะคะ ขอเก็บบ้านเก็บช่องก่อนเด้อนะคะ ขอเก็บเต็นท์เก็บอะไรทุกอย่างนะคะ FC เนาะ นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับคลิป ฝากติดตามคลิปให้ด้วย ใครอยากรู้ว่าพี่นัททำอะไรเนี่ยแหละค่ะนะคะทำของทำงานนะคะ เก็บข้าวเก็บของนะคะ ทั้งวันนะคะ ตั้งแต่กลับมาจากขอนแก่นนะคะ FC เนาะ ขับรถวิ่งกลับมาจากขอนแก่นนะคะ ตีรถนะคะ กลับมาจากขอนแก่น มาถึงบ้านปุ๊บ เราก็ลงมือเก็บบ้านปั๊บนะคะ FC เราลงมือเก็บบ้านปั๊บ เราทำ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันไวนะคะ แล้วก็รวดเร็ว ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทีมงานพี่เหี่ยวเนี่ยแหละค่ะนะคะ ถ้าไม่มีพวกเขานะคะ พี่นัทก็คงไม่ได้ไปถึงขนาดนี้เนาะ นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่มีน้ำใจพี่นัทขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปให้พี่นัทนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะ อัปเดตตลอดเวลาว่าเราทำอะไรกันบ้างวันๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีครับ